ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนขุนอาสา 407 ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ภายใต้การดูแลของพันเอกสุประชัยสงสัง ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 ประกอบด้วยวิทยากรประจำชุดจำนวน 5 นาย มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 2 อำเภอได้แก่ อำเภอมะนัง และอำเภอละงู จังหวัดสตูล ในห้วงรอบปีที่ผ่านมา ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนขุนอาสา 407 ได้ปฏิบัติภารกิจตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายๆกิจกรรมของหน่วยเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยแบ่งเป็นกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมครัวสนาม 6 ครั้ง มอบอาหารกล่องปรุงสุกจำนวน 3,500 กล่อง รวมทั้งหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือ ให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้ยากไร้ในโครงการ Army Delivery 2. กิจกรรมบริจาคโลหิต เนื่องในวันสำคัญต่างๆ และสำหรับสำรองโลหิตในธนาคารเลือด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะฉุกเฉิน จำนวน 11 ครั้ง 302 ยูนิต คิดเป็นปริมาณโลหิตจำนวน 106,000 ซีซี 3. ประชาสัมพันธ์มาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 และเชิญชวนประชาชนร่วมกันสมัครแอปพลิเคชันหมอชนะ และหมอพร้อม รวมทั้งแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่จำนวน 3 ครั้ง 4. กิจกรรมอบรมเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ การปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจถึงสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน ให้กับกลุ่มเยาวชนนักเรียนได้รับทราบ ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 42 จำนวน 1 ครั้ง 5. กิจกรรมโรงเรียนต้นแบบ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นภารกิจปรับปรุงสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนตามนโยบายของกองทัพบก โดยได้ดำเนินการซ่อมแซมจำนวน 3 โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านตำมะลังเหนือ ตำบลตำมะลัง โรงเรียนบ้านเกาะยาว และโรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนา ตำบลปูยู อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการทั้งสิ้น จำนวน 12 วัน 6. ร่วมกิจกรรม ออกบริการหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนจังหวัดสตูล โดยหน่วยรับผิดชอบ จัดกิจกรรม Army Barber Delivery ให้บริการตัดผมแก่นักเรียน เพื่อลดรายจ่ายของผู้ปกครอง ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 2 ครั้ง ประจำปี 2564 และ 2565 7. กิจกรรมการช่วยเหลือประชาชนจำนวน 58 ครั้ง ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง ด้วยการนำรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร ออกแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน 3 ครั้ง ปริมาณ 24,000 ลิตร ทำความสะอาดและซ่อมแซมบ้านให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 2 ครั้ง สร้างที่อยู่อาศัยให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2 หลัง ทำความสะอาด ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัส บริเวณสถานที่ที่มีการรวมตัวของผู้คนเป็นจำนวนมาก เช่น สถานีขนส่ง สถานศึกษา และศาสนสถานจำนวน 4 ครั้ง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยได้รับความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วม โดยหน่วยได้จัดกำลังพลลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ รวมทั้งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง และจัดชุดแพทย์สนามเข้าดูแลผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และยาเวชภัณฑ์รักษาโรคให้กับผู้ป่วยจำนวน 22 ครั้ง สนับสนุนภารกิจจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และสถานที่รักษาผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด -19 จำนวน 5 แห่ง โดยสนับสนุนเตียงสนามจำนวน 215 เตียง ฟูกจำนวน 40 หลัง และลวดหีบเพลงจำนวน 9 ขด รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจำนวน 3 ครั้ง ปริมาณ 3,500 กิโลกรัม จากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่จังหวัดสตูล ที่กำลังประสบปัญหาผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาด และมีราคาตกต่ำ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 และกิจกรรมอื่นๆ จำนวน 12 ครั้ง 8. กิจกรรมอบรมออนไลน์ จัดการอบรมออนไลน์ผ่านระบบซูม ในเรื่องการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมเพื่อความมั่นคง ประจำปี 2564 ให้แก่สมาชิกอสกร.ในพื้นที่อำเภอละงูและอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล พร้อมมอบประกาศนียบัตรและเครื่องแบบอสกร.ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนขุนอาสา 407 ยังคงเดินหน้าปฏิบัติภารกิจตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มขีดความสามารถในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่รับผิดชอบ และเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
For you to love again.